สวัสดีครับ คลิปนี้จะเอาโจทย์จากเกม 10 ตลอดรอดฝั่งมาทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ข้อแรก ซึ่งผมจะทำอยู่ 2 วิธี วิธีแรกนะครับ ก็คือการมองตอบ แล้วมันจะมองตอบยังไง ก็คือล็อก1เนี่ย มีค่าเท่ากับ0แล้วตรงฐานนะครับ ล็อก1มันคือเลขชี้กำลัง แล้วไอ้ตรงที่มันเป็นเลขคูณกันเยอะๆแล้วยกกำลังสองเนี่ย อันนี้เรียกว่าฐานนะครับ ตรงฐานเนี่ยคิดยังไงมันก็มากกว่า0อยู่ดี เพราะฉะนั้นฐานนะครับ ผมจะให้เท่ากับ x โดยที่ x มากกว่า0เพราะฉะนั้น x กำลัง0ก็จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ1อันนี้เฉพาะวิธีมองตอบนะครับ วิธีที่2ก็คือวิธีที่ต้องหาค่าออกมาเลยว่ามีค่าเท่าไหร่กันแน่ ผมก็จะคิดในวงเล็บก่อนนะครับ7กำลัง4คูณ8กำลัง5ทั้งหมดส่วนด้วย49คือ7กำลัง2นะครับ ทั้งหมดกำลัง3คูณ64นะครับ คือ8กำลัง2ทั้งหมดยกกำลังลบ5นะครับ กลายเป็นว่า7กำลัง4คูณ8กำลัง5ส่วนด้วย7ยกกำลัง2คูณ3นะครับ คือ7กำลัง6คูณ8ยกกำลังลบ10นะครับ ต่อมาเราจะใช้สมบัติเลขยกกำลังที่ว่า a ยกกำลัง m ส่วน a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n เลขยกกำลังหารกันจับเลขชี้กำลังลบกันนะครับ กลายเป็น7กำลัง4ลบ6คือลบ2นะครับ คูณ8 8ยกกำลัง5ลบลบ10ก็คือ8ยกกำลัง5บวก10นะครับ เป็น8ยกกำลัง15เพราะฉะนั้นก็เอาคำตอบที่ได้มายกกำลัง2นะครับ7กำลัง2ลบ2คูณ8ยกกำลัง15ทั้งหมดกำลัง2กลายเป็น7ยกกำลังลบ4คูณ8ยกกำลัง30นะครับ และอย่างที่เรารู้ว่าล็อก1มีค่าเท่ากับ0ก็จะได้7กำลัง4ลบ4คูณ8ยกกำลัง30ทั้งหมดยกกำลัง0ข้างในไม่ต้องสนใจว่ามีค่าเท่าไหร่ แต่ยังไงมันก็มากกว่า0อยู่ดีนะครับ เมื่อยกกำลัง0ค่าที่ได้ก็เป็น1ข้อนี้เลยตอบว่า1เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีแบบแสดงวิธีทำให้ดูสำหรับข้อ1ก็จะประมาณนี้ ข้อ2นะครับ มีโจทย์แบบนี้มาให้ อยากรู้ว่ามีค่าเท่าไหร่ คือผมรู้ว่า 3 ตัวแรกเนี่ยมีค่าเท่าไหร่บ้างนะครับ แต่4กำลัง4ไม่แน่ใจว่ามีค่าเท่าไหร่ 1กำลัง1ก็คือ1บวก2กำลัง2ก็คือ4นะครับ บวก3กำลัง3เป็น27แต่ว่า4กำลัง4ไม่แน่ใจมีค่าเท่าไหร่ ผมก็จะมองว่า4ที่เป็นเลขฐานข้างล่างนะครับ คือ2กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง4 3ตัวแรกเนี่ยเมื่อคิดออกมาได้32นะครับ บวก2กำลัง2ทั้งหมดกำลัง4ก็เอาเลขชี้กำลังคูณกัน2คูณ4มีค่าเป็น8ก็คือ2กำลัง8นะครับ ตอนนี้ผมพอจะรู้แล้วว่า2กำลัง8มีค่าเท่าไหร่ ก็คือ32บวก256นะครับ เมื่อคิดออกมาแล้วมันจะได้เป็น288นะครับ ข้อนี้ตอบ288ข้อ3นะครับ ข้อนี้มันทำได้2วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือวิธีกำหนดค่าขึ้นมากำหนดตัวแปรขึ้นมานะครับ แล้วก็คิดเลขมาเรื่อยๆ ผมก็จะให้โจทย์ข้อนี้นะครับ ตัวแปรคือ x นะครับ ทีนี้ถามว่าตัวที่อยู่ข้างในเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับอะไร จริงๆมันก็มีค่าเท่ากับ x เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถอดรูทแล้วก็ลบต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ มันก็เหมือนกับตัวที่เราสมมุติเป็น x ตั้งแต่แรกนะครับ มีค่าเท่ากัน เราก็จะได้โจทย์เป็น x เท่ากับ square root ของ 12 ลบ x นะครับ ยกกำลังสองสองข้างคือ x กำลังสองเท่ากับ 12 ลบ x ย้ายฝั่งขวามาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ เป็น x กำลังสองบวก x ลบ12เท่ากับ0แยกไป2วงเล็บเป็น x บวก4คูณ x ลบ3เท่ากับ0 x ก็จะมีค่าเท่ากับลบ4หรือว่า3นะครับ มี2คำตอบ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยน x ให้เป็นตามโจทย์นะครับ ก็คือ square root 12ลบ square root 12ลบ root 12ลบไปเรื่อยๆแบบนี้ เท่ากับลบ4หรือว่า3นะครับ จริงๆแล้วใน root เนี่ย คิดเลขออกมายังไงเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ คิดออกมายังไง ค่าที่ได้มันก็ต้องมากกว่า0อยู่ดีนะครับ เพราะถ้าเกิดน้อยกว่า0เราจะหาค่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าใน root เนี่ย ค่าที่ได้มันต้องมากกว่า0อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลบ4ของเราเลยใช้ไม่ได้นะครับ เหลือ 3 แสดงว่าข้อนี้ตอบ 3 นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบว่า 3 เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าทำไมถึงตอบ 3 นะครับ ก็ไปดูอีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ 2 ก็คือผมจะใช้เครื่องคิดเลขวิทย์ในการหาค่าประมาณออกมาเลยนะครับ ว่าการกดเครื่องคิดเลขวิทย์ในแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมีค่าประมาณเท่าไหร่ ผมจะเรียกเป็นข้อแล้วกันนะครับ ข้อแรกเนี่ยอยากรู้ว่ารูท12มันจะมีค่าประมาณเท่าไหร่ พอกดออกมาแล้ว มีค่าประมาณ 3.4641 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วการกดครั้งที่ 2 หรือว่าข้อ 2 ล่ะ ข้อ 2 เนี่ย กดออกมาแล้วได้ 2.9216 ไปเรื่อยๆนะครับ ข้อ 3 เนี่ย มีค่าประมาณ 3.013 นะครับ ข้อที่ 4 ประมาณ 2.9978 นะครับ แล้วก็ ครั้งสุดท้ายนะครับ หรือว่าข้อที่ 5 เนี่ย มีค่าประมาณ 3.0004 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถามว่าทำไมค่ามันเป็นแบบนี้ คือการกดครั้งที่ 2 นะครับ มันไปดึงค่าจากการกดข้อแรกนะครับ ดึงค่ามา ก็จะมองว่ามีค่าประมาณ 3.5 นะครับ 12 ลบ 3.5 ก็คือ 8.5 นะครับ square root 8.5 ก็ประมาณ 2.9 นี่แหละครับ แล้วการกดครั้งที่ 3 เนี่ย ตรงที่ขีดเส้นใต้ไว้เนี่ย มันก็ไปดึงค่าจากข้อ 2 มา square root 8.5 ก็คือ 2.9 นะครับ ก็ประมาณ 3 นะครับ 12 ลบ 3 ก็คือ 9 ถอด root ออกมา ก็มีค่าเป็น 3 ค่าที่ได้ก็คือประมาณ 3 และการกดครั้งที่ 4 นะครับ แบบนี้ก็ไปดึงค่าจากข้อ 2 มาเหมือนกัน ก็จะมองว่ามีค่าประมาณ 3 นะครับ 12 ลบ 3 ก็คือ 9 ถอด root มาคือ 3 ก็คิดเหมือนเดิมนะครับ คิดจากข้างในไปข้างนอก 12 ลบ root 9 root 9 คือ 3 นะครับ 12 ลบ 3 ก็คือ root 9 root 9 คือ 3 นะครับ ค่าที่ได้ก็จะเข้าใกล้ 3 เรื่อยๆสำหรับการกดครั้งที่ 5 นะครับ ก็ทำเหมือนกัน ไปเอาค่าจากข้อ 2 มา แล้วก็คิดแบบเดียวกับการกดครั้งที่ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ข้อนี้ก็เลยตอบว่า 3 นะครับ เพราะว่าค่าที่ได้มันมีค่าเข้าใกล้ 3 เลยตอบว่า 3 ข้อ 5 นะครับ ผลรวมของหรมและครนของ 12 44 54เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้ผมจะใช้การหารสั้นออกมานะครับ 12 44 54 เนื่องจากว่าเป็นเลขคู่ก็จะใช้ 2 หารตลอดนะครับ 2 6 12 2 2 4 2 2 4 2 1 2 2 7 14 6 22 27 ปรากฏว่า การหารครั้งต่อไปเนี่ย มันมีเลขอยู่ 2 ตัวที่หารได้นะครับ ก็คือ 6 กับ 27 เราก็จะใช้ 3 หารนะครับ 3 2 6 22 หาร 3 ไม่ได้ก็ดึงมาเลยนะครับ เอาลงมาเลย 3 9 27 หารต่อไปอีก ก็จะใช้ 2 หารนะครับ เพราะว่าเป็นเลขคู่ มีเลขคู่อยู่ 2 ตัว 2 1 2 2 11 22 9 หาร 2 ไปได้ก็ดึง 9 ลงมา อันนี้คือเศษนะครับ อันนี้คือเศษ เพราะฉะนั้นแล้ว หรมบวกครนมันจะมีค่าเท่าไหร่ หรมนะครับ ก็คือเลขที่หารทั้ง 3 ลงตัว ทั้ง 3 ค่าลงตัว มีค่าเดียวคือ 2 นะครับ 2 ที่อยู่บนสุด บวกครนเนี่ยจะนับจากการหารครั้งแรกแล้วก็นับไปจนถึงเศษตัวสุดท้ายนะครับ เอาทุกตัวมาคูณกัน ได้ 2 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 คูณ 11 แล้วก็คูณ 9 นะครับ กลายเป็น 2 บวกคิดทีละ 3 ตัวนะครับ 2 คูณ 3 คูณ 2 เป็น 12 คูณกับ 1 คูณ 11 คูณ 9 คือ 99 นะครับ 2 บวก 12 มองว่า 99 เป็น 100 ลบ 1 นะครับ กลายเป็น 2 บวก 1,200 ลบ 12 ตรงนี้คิดออกมาได้ 1,190 นะครับ ข้อนี้ตอบแบบนี้ ก็จบไปแล้วนะครับในการทำโจทย์ 5 ข้อแรกของผม คือช่วงนี้ผมไม่ได้ทำโจทย์นานแล้ว การพูดก็เลยติดๆขัดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปพัฒนาอีกทีนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามด้วย ขอบคุณและ สวัสดีครับ